ผม นายชวลิต สุวิศักดานนท์นะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทนิ่มซี่เส็งขนส่ง 1988 จำกัด มีความยินดีที่ได้มีโอกาสร่วมสหกิจศึกษา พบผู้ประกอบการครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง ในโอกาสนี้ผมขอแนะนำ บริษัทของผมเล็กน้อยนะครับ บริษัทนิ่มซี่เส็งของขนส่งเป็นธุรกิจครอบครัว ของผมที่ผมเติบโต มาจากการทำงานของอาปา และอาเจกต่างๆ โดยตั้งแต่เรายังไม่มีพนักงาน สักคนเดียว จน ตอนนี้ เรามีพนักงาน ในสายธุรกิจขนส่ง รวมแล้วกว่า 2,300 ชีวิต การรับส่งสินค้าเริ่มจาก การที่เราเป็นร้านขายส่งผลไม้ในตลาดวโรรส ซึ่งใช้รถขนส่งโดยการใช้รถไฟ ซึ่งตอนนั้น ยังช้าและยุ่งยาก และมีราคาแพงมาก ทำให้มีต้นทุนสูง ผลไม้ก็ไม่สด อาปาก็เลยคิด จะทำยังไงให้ผลไม้สด ก็เลยออกรถซื้อรถบรรทุกมา1คัน และแกก็ขับรถลงไปซื้อ ผลไม้ เงาะ องุ่น ทุเรียน จากใต้ จากทางอีสาน มา ทำให้ผลไม้เราสดกว่า ทำให้เรากลายเป็นผู้ค้า ส่งรายใหญ่ ที่สุดในเชียงใหม่ หลังจากนั้นก็มีการไปซื้อเรื่อยๆ ทุกคนก็ฝากของ ฝากสินค้าลงไปให้ญาติบ้าง ลงไปให้เพื่อนบ้าง ลงไปให้ ใครต่อใครใน ทางกรุงเทพหรือทางใต้ นั่นคือจุดเริ่มต้นของธุรกิจขนส่งของเรา จนณเมื่อก่อนเราวิ่งวันละคัน เฉลี่ยวันละคัน2คัน คันวันละคัน แต่ตอนนี้เราวิ่งเฉลี่ยไปกับเชียงใหม่กรุงเทพนี้ก็ มากกว่า 170 คันครับ การรับนักศึกษาฝึกงานของเรามีมานานพอสมควร ในแต่ละปีมีน้องๆเข้ามาฝึกงานจำนวนมาก จนปัจจุบันได้มอบหมายให้แผนกพัฒนาทรัพยากรบุคคลของเรา เป็นหน่วยงานกลางที่ดูแล นักศึกษาฝึกงาน ซึ่งแผนกนี้จะดูแลน้องๆ ทุกคนตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายที่ฝึกงาน ระบบการดูแลของเราจะมีการแจกแจงระเบียบ การฝึกงาน การบันทึกเวลา การลา ชั่วโมงฝึกงานตามโครงสร้างของแต่ละสถาบัน ตลอดจนให้คำปรึกษาด้าน ข้อมูลสำหรับการทำรายงานหรือวิทยานิพนธ์ของน้องๆ ซึ่งเรานับน้องๆจากทุกสาขาที่เกี่ยวข้อง ทั้งบัญชี การตลาด โลจิสติกส์ และอีกมากมาย น้องๆจะได้เรียนรู้ การทำงานจริงๆ เหมือนกับว่าเป็นพนักงานของเรา บริษัทจะเน้นให้น้องนักศึกษา ได้ฝึกปฏิบัติงานจริงเหมือนเป็นพนักงานคนหนึ่ง หลังจากการฝึกงานเสร็จสิ้น น้องๆมีผลการทำงานที่ดี ทั้งด้านพฤติกรรม ระเบียบวินัย บริษัทจะออกหนังสือรับรองการผ่านงานให้ ก็ อยากจะชวนน้องๆทุกๆคน เข้ามาร่วมฝึกงานใน สหกิจศึกษาของหอการค้า จังหวัดเชียงใหม่นะครับ